กาบทักทายสวัสดีและสบายดีเอฟซีเบอร์สุขสุกคนเนาะมันนี่มาเข้าสู่ซองบาบูใครหน้าค่ำคือเกา้าพี่น้องมันนี่ก็ได้บาบูใครก็มาบ้านขั้นท่ายจานพี่นอ้องบ้านเมหัก่อหักือว่าพ่อแม่แท้แท้ของบ่าวลิงโทนคนบ้านหน้านาพี่นอนะ้องเนาะมันนี่กับบาบูใครกับสีม่านหาเพิินเอาเขียดไม่เพิ่นพี่นอ้อง เอาเขียดมาฝากให้เพิ่นนะเนาะเพิ่นแบบกินเขียดเลยเอาเขียดมาให้เพิ่์นมาปิ้งซึ่อกว่าปนเราเพิร์นเนาะเราพูดคุยกันเลยเฮ็ดคลิปสั้นๆพี่น้องให้เพี่อนน้องได้เบิ่งได้ดสวมเลยเพนอนะ้องเนาะทิ้งจ้าไปเบิเบ่งไปส้มเลยพี่น้องว่าซีมี่ยังให้เบิ่งแน่เนาะในเฮือนบ่อร์ดิงทนเนาะพี่นะ้องเนาะอ๋อนี่เพิร์นเพิ่นปลูกไปเพิ่นเบี้ยนะเบีเเ้ยว,ยว,วาย่แมเนงเลยนะ เบี้ยววายเนาะน่องเพื่นบอเ<อ><อ>ลิ้ยงทนได้พี่น,อออน้องนี่เ,เ,เ,เนาะถ้าฟอพผันปลูกไว้เนาะเอาไปปลูกใช้บ้านนี่เออเออเออน้ำกอกวยเนาะชีวกสบายโอ้บบกข้าวข้าน้ำหอมได้เข้าวเสีหญเนาะ

นี่เป็นเชนขั้วเผินเนาะเห็นดาวคือดาวไฟหนึ่งเข่าหนึงหน้าดูนี่พี่น้องเลยมอันนี้เก็เบี้ยบากหน้ากว่นี่นะเบี้ยบางหูเบี้ยบากหูพี่น้องหให้นอกบ้านันะเบี้ยบางหูเราก็ต้นน้อยหนาเนาะเรียกแบาเขียบ อันนี้เพื่อปลูกพักพี่น,น้องเนาะพักกาดแล้วก็ต้นหอมปลูกเนาะข้างบ้านเะครสามีกอบใส่กรงเทียมระ้วก็ ต้นทับทิมนอนปลูกทับทิมเนี่ยขาข้าง,างต้นมะขูดพี่น้องไงต้นใหญ่ครับเนี่ยมาส่าวมาทับพอดแล้วก็พดต้นไม้เนาะขางบ้านมาปลูกนี่ต้นไม้ต้นหักหวานหักยาแล้ว อัน um. ี้เออหากไม่หักยาเนาะเออปลูกพวกไว้กันเบี้ยวไว้บุญแท้ในเล่เลยฮะบุญแาในเล่เอาไว้นี่ยน เป็นต้นพูเนาะต้นคูณจเจ้าไปเขี้ยวหมากเนาะใบพูนส่องผ่อแล้วก็มาปลูกแบบนั้นคือว่าแล้วมันปลูกขายน,น,นนะจอนเนาะต้นวายีเนาะคางบา้านเพื่อกระ นี่เป็นหาวยาเพนาะนีุ่กอยางทุกเนี้ยอนอยเป็นหวานเป็นยาบรรยากาศดีนะแบบนี้จนไม่จนตออโอ้จนหอมปูใช้กระชังก็แห้งงามเรามาลองหน้าไว้เนาะ เราปลูกจนเป็นหวานเป็นยาผักติว๋วเราก็มาปลูกในเฮือนในซานเนาะเออีนน่ะติวยอดร่างคืนยอดอ๋อนนน่ง อะไรพี่น้องแฟนบาลลิงคทอนพี่น้องเลยมันนี่มาเยี่ยมมายามเนาะพ่อหักแม่หักพ่อแม่แท้แท้ของบาลลิงค์นคนบ้านนาพี่น้องมันนี่บ่าวอลเลยจะมีโอกาสเนาะมาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะพี่น้องนแฟนเพ,พิ่น บรรยากาศราบเรื่นดีพี่น้องเอ้ยยังมเศร้าแสงแดดอ่อนเนาะวันนี้อากาศกับบนน้พี่น้องกันวันนี้ก็ได้พอดีพอดีเนาะจงีกันมันไ่ได้จางเลยค่ะมันไม่ได้มีแห้งเลยแม่เวลา่เามจะไปลางเี่ลไปหาถุงอดาเลยเป็นมาตัวได้ปี อยู่นี่มันก้าวนหนาวดอกอยู่นี่เนาะกับหุนเล่อนไถเรเออมืกี้นัก่ตีกระปูวะนี่ไม่ไม่าบอกกระปูแล้วนะว่เราออกแล้วคักเลื่อนไฟล้วเราใส่ใดได้นิเนาะใดใดน้า อ,อีลานได้เงินสดได้ไปโรงเรียนน่ะโอ้ได้หลายแถววะใหญ่เป็นสาวแล้วลูกสาวเบาลิงโทนคนบ้านน่ะมันจะไปโรงเรียนพี่น้องไงแต่งตัวเรียบร้อยเลยเนาะมานั่งคาได้เวลากล็ไปเนาะมื่อคนมักนิงจอดบุหรี่น้องวะไอ้มันมก,กน,นะนิดเห็นได้จอดพระเอกโตเนาะหน้าแบบไร้นเบิรด กระปุกนี่มีแต่มึงไก็เด็ด้รับเด็ดกินชุดไหนมาครับแล้วเขาได้ของฝากพี่น้องเอ้ยประเด็กปลาเม่นน้ำของน้องเนาะนี่นะเป็นต่อนเอาเมื่อก็ซื้อมาล่างล่างๆกับมาปิ้งพี่น้องเลยนี่เพิ่นเอาให้ของฝากนี่เรามหาเพิ่นกับบุญยากมากกับแบบนี้นะพี่น้องเลยบุ้ยแต่ของฝากเนาะนี่แหละบะหมี่ข้าวสีมาปิ้งเนาะ ใด้ของฝากพี่น้องปลาเด็กเนาะ นานะ่ะโอ้ใค่จะเน,<ย>น,นีย่ยตุนก็ใหรพวกลายห,หนึ่งพแดกตั้งไว้ล้วลูกยำม,มันน,น่ะตั้งสข้าวล,ละรูกโอขอบใจขอบใจแม่นี่จ่คล้องฝากมากก็ได้ปีนี้เนี่ยไ้แม่เขาลงม้ชื่อวอออไไ่าเดเขาเื่อเขาไปลงวะเออนี่แผมจะค้องฝาก,กาน้ำไม้น้ำไม้ไรน้ำไม้เ้่ชา

กินมาเยยังกินบุกิดก็ยาไม่นากินเ้ามันูนเยไงเพื่อนจะคือกันแค่ย้อนไปไป้องนี้่อนแ่ยนมันได้ยันไหพได้หละพอสี่และก็ปีนาพอหาเลยเนาะเขึ้นวอแล้ว่ายังไงกจะปาัใหญ่สาวะ ได้ตอขึ้นได้ตองลขึ้นม่อได้ตองนะตองขึ้นมอหนึ่งแล้วมอหนึ่งแล้วมอหนึ่งก็ได้เสียงเงินตลอดพ่มาบุญบ้านีนีมาให้ยังยังย um. okay. mm. ังจองมอสามนังนี่ไปม่อหนึ่งเม่นใบม่นใบโมงก่นที่รถที่คนเพือนนั้นรถหน่งจนโมมี่มองจอดมูเอาชิ้นนหาเข้ามาเป็นบุญแน่นอน มีแต่แ ah ม่ดาที่กินมันเบิดทีชคนมันมูลูกมีหมูร้านเต็มอยู่อยู่ในเขื่อนก็ก็หมูร้านหมั่นเขยองลูกนอกยุ่ยนี่ก็หมูลูกอ้ายมันพวกเขื่อนอยู่กระต้องน่องกับบางพวกคุณหมูลูกเอืีอยอห้ยแม่่หมดทุกบ้าช่วยแต่ชินกับเบิร์ตใหญ่แม่เขามากินนี่นี่นั่นเบิดทตชิเขาก็กินปลาเบิดปลาเขาก็กินเป็ดเที่ยงคืนแค่สองมัน รู้จบแล้วมันไปได้มาได้มันม่มาข้แไหเมื่อ้ลูกเออผมมาจอดรถทแม่าไปล้มดอกมะไน่นโอ้จากไอได้เดี๋ยวนี้นะออยได้แม่บอกว่าลูกลูกรถนั่นคุกำลัล้มดอกอ่ันนี้แม่กำลังไปเบดอกพุ่มกไหน่อไปซทล่ะแม่ชบรไเอารถยก็ได้ยัากเอมันเบ้แม่่อนน้ำใหม่น้ำมันท่วมากกันากว่าน้ำเนี่ยบอกว่าอ้จากกีวัวจากกีหยอกหึว่าสิบสี่เลน อันกมขหนะีหแล้ว,ลวไปเข่าออุ่เนอ,อ,อ,อา,ออออาปนันนี้เป็นโรงเรียนบ้านขาตจาร์นะคุณทางน้องโรงเรียนมีกรอบแล้วเิ่นเข่าโรงเรียนเลยตั้งแต่พอหนึ่งฮอดพอหาเนาะโรงเรียนเพิ่น เนี่ยนะเป็นสนามกีฬาสนามสนาม่สามอสนามบอลเนานะอันนี้ก็นักเรียนยังพันได้มากครบพี่น้องฮะก็เจ็ดโมงกว่ากว่าเนาะเวละประมาณแปดโมงผลมากก็ลบธงสธนะอาเนาะ โรงเรียนพงศ์กรไปแต่อยู่ดีจนไหม่จนยังผนปลูกใส่อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับผมีิยังไลฟ์พี่น้องเลยมาเห็ดคลิปสั้นๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะทางซ่องบอกพวกขายหน้าค้ำพี่น้องวันนี้กลับมาเยี้ำมเออพอหกักไม่หกนะักเนาะของพอแท้แท่ไม่แท้แของบ่าวลิงโทนคนบ้านหนะ้าพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กับผมมิยังไลฟ์ ขอคำว่าสวัสดีและสบายดีพี่น้อง